ฝันเห็นบ้านหลังเก่าที่เราเคยอยู่ มาดูกันค่ะนะคะ ถ้าคุณฝันว่าคุณไปเห็นบ้านเก่าที่เคยอยู่ตรงนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ มันเป็นความฝันที่ต้องระมัดระวังจะมีเรื่องเก่าๆกลับมาหาคุณค่ะ หรืออาจจะได้พบปะกับญาติพี่น้องก็ได้ ได้พบปะกับคนรักเก่าก็ได้ อันนี้ต้องอยู่กับความรู้สึกของคุณในช่วงที่คุณฝันเห็นบ้านหลังนั้นด้วยนะคะ หากเป็นความรู้สึกที่ดีเนี่ย มันจะหมายถึงสิ่งเก่าๆที่กลับมา มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดี ก่อนนั้นมันอาจจะมีปัญหาอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะค่อยๆหมดไป คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องงานที่เคยติดต่อกันเอาไว้นะคะ เรื่องของความรักค่ะ ก็จะกลับมาสดใสเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี แต่สิ่งหนึ่งนะคะ ที่ต้องระมัดระวังคือในเรื่องของรักซ้อน โดยเฉพาะ คนรักเก่าจะกลับมาทำให้มันมีปัญหาได้ เรื่องของสุขภาพค่ะนะคะ ใครที่มีปัญหาอยู่ระมัดระวังจะเกิดเขาเรียกโรคแทรกซ้อนหรือโรคประจำตัวเก่าๆมันจะกลับมาเยี่ยมเยียนคุณนะคะ ช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพให้มาก แต่ถ้าเกิดในความฝันนั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าไม่ดีเลย การเห็นบ้านเก่าแล้วเรารู้สึกเราไม่แฮปปี้เลย แบบนี้ต้องเร่งทำบุญแล้วต้องทำสังฆทานภายใน 7 วันนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพราะความฝันนี้นะคะจะหมายถึงสิ่งที่คุณได้เคยทำผิดเอาไว้ในอดีต หรือทำอะไรที่มันปกปิดเอาไว้นะคะ มันมีโอกาสจะถูกเปิดเผยขึ้นมาทำให้คุณจะต้องร้อนอกร้อนใจทำความเดือดร้อนให้คุณ ซึ่งในสิ่งเหล่านี้อาจจะหมายถึงวิบากกรรมด้วยเช่นกันนะคะ เลขเด่นค่ะ คือเลข 4 เลข 9 แล้วเลขรอง 57 74 84 06 08 แล้วก็ 491 608
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน MThai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store